สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ ว่าสิ อยู่ในสวนนี่ล่ะเพิ่น เพิ่นมีไอ้ ครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นกะ เก็บมังคุดเนาะพี่น้องเนาะสิเอาของไปแจกไปฝากเพิ่นเนาะพี่น้องของกะ พี่จันเพิ่นกะสนับสนุนนำค่ะมาเบิ่งกันค่ะมีหยังแน่นี่ค่ะของพวกนี้สิแพ็คสิแพ็คไปแจก ไปไอ้ แจกเขาเจ้านิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขายนำแน่แจกนำแน่เนาะพี่น้องเนาะพี่จันเพิ่นก็สนับสนุนแน่ก็มีพวกนี้ล่ะค่ะก็สิเอาไป แจกเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะไปนำกันอันนี้แพ็คให้อีกครอบครัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้องนี่ แพ็คให้ครอบครัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาย่างไปนำกันค่ะ นี่ค่ะ ถึงฝนสิตกแดดสิออกเฮากับแบ่งน้ำใจกันเนาะพี่น้องนะ ย่างไปนำกันค่ะ สิสั่นจังหน่อย เฮาก็ได้ถุง ข้าวต้มขนมอาหารเนาะพี่น้องเนาะก็ย่างไป เฮียนเพิ่นก็สิอยู่ ในป่าจังหน่อยพี่น้อง นี่ค่ะ ย่างไปนำกันค่ะ นี่ค่ะ ก็สิสั่นจังหน่อยหมุนไปในป่าในดง อะไรอะไรคะ อะไรคะ เออไปเดิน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  โอ้ฝนกระตกพี่น้อง หมุนไป เดินไป เสือดาวเสือดาว เสือดาวอันนี้พ่อแม่นเฮียนหลังนี้เด้อพี่น้องสิอยู่ข้างในอีก เสือดาว นี่ เด็กสองคน เฮาหนู นี่เด็กพวกนี้มันอยู่บ้านนี่ เสือดาว ไหนอันอยู่ไหน อันอยู่ไหน
มาแล้ว
พาพาไปบ้านหน่อยมา เอาขนมไปให้มัน นี่ดูเขาได้ขนมแล้วเขาจะพาไปดูบ้านเขาได้ขนมแล้วขอบคุณครับยัง
ของของก็ดัน
ขอบคุณครับยัง
อะไรอะไร
เอาขนมมาให้
แล้วขอบคุณเขายัง
<laughs> ไม่เป็นไร
ไปอ่านไปไหนเนี่ย
เอาไปแจกอันด้วย ได้ขนมแล้ว
อันนี้กินด้วยกันใช่ไหมน่ะ
กินด้วยกันค่ะ
อืม
ได้ขนมเอาไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนเดินไปบ้านก่อนลูกรอป้าด้วยป้ากลัวหมา
หมาหมามันไม่มาหมาหมามันไม่มีอะ
ไปเดิน
บ้านหนูอะหมามันไม่มี
นี่บ้านเขาจะไม่มีถนนหนทางเลย ฮะ เปียกเหรอ
นี่เราระวังระวังลื่นนะ
ระวังลื่นเหรอคะ
ฮะต้องน้ำลื่นนะ
ตรงไหนคะ
นั่นน่ะลื่น
ก็ต้องพาป้าไปตรงที่ไม่ลื่นสิไปเดิน
แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะไปได้
หมุนป้ามันขุดเข้าไปพี่น้อง คนสิบ่มีหนทาง เอาขนมไปให้อัน
ระวังนะ
เจอเจ๊ไปไรยืนตรงนี้ไม่ไปแล้วให้เขาไปให้กัน นี่ไปแล้วพี่น้อง
ก็หมาก็มีหัวใจเหมือนกันเนี่ยก็แบ่งหมาหน่อย
อ้าว โอ
แบ่งมันนิดๆหน่อยๆเรายังซื้ออย่างนี้
้ แบ่งน้ำใจยังเอามาให้หมาอีกดูสิ
เอออ้าวเนี่ยเนี่ยอ่ะ
โอ
แบ่งหน่อย้ไอ้อามกินไปอามอย่าให้นะอย่าให้เองอย่าขอมาให้มันมั่ง
โอ
เห็นไหมเนี่ยมัน้นั่งเฝ้านอนเฝ้าเนี่ยหมามันมีหัวใจ
อ้าวเขมรมาจากทางไหนนะเขมรน่ะดูสิ
เออ ก็เมนนะนี่เมียนมา
เมียนมา
เมียนมา
โอ้ลูกก็แบ่งเขากินโอ้ยมีน้ำใจเหมือนกัน
อ่ะคนก็กินหมาก็กิน
โอ้สนุกเลยไปดิ
เห็นไหม มาวิ่งมานี่มา
ไปกินกับเขา โอ้แบ่งปลาตู้กินด้วยเหรอ
กิน
ขอดังออก
กินนั่นแหละ
เออนั่นน่ะ
ถ่ายกัดบอกดิอ่ะ
ขอดังออก
ไลฟ์สดนะนี่
ไล่มาไล่มาไล่ไปเทศฝรั่งเนี่ยไปเออ
เออนี่ไลฟ์ให้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ไลฟ์ให้เขาดู
เออนี่แหละถูกไว้แหม
ให้ให้ให้ร่ำรวยร่ำรวยคนที่แจกเหมือนกันเจริญเจริญ
ให้ร่ำรวยให้เจริญเจริญให้ถูกอีก เออขอให้ถูกอีกเถอะ
โอ้โหหมาก็ได้กินท่านผู้ชม
มันใจเหมือนกันเนี่ย
บิงซูยังชอบมัน
อย่างชอบเลยน่ะซื้อกินประจำกัน อืม
คนก็กินเหรอ
เล่น
หมาก็กิน
เล่น
เออ
อืม
ขอให้คนแบ่งน้ำใจร่ำร่ำรวยรวย
อ้าวรวยรวยรวยมีโชคมีลาภอีกเห็นไหม
ถูกหวย เยอะๆเว้ยหวยไม่ซื้อที่ถึงหวยเยอะๆ
แก เออได้บุญกุศลนะแกเอามาเนี่ยทั้งหมาทั้งแมวแกเห็นไหมคนก็กินหมาก็กินแมวก็กินโจถังเห็นไหมเนี่ยแต่ดูเวลาหมามันกินอ่ะมันแย่งกันเนี่ยเห็นไหม
คนก็กินหมาก็กิน ตายแล้ว เออหมากับคนแย่งกันเลย
โจถังให้แมว คนก็กินเนี่ยไม่ใช่กัน
เออ
แม่ก็ชอบพะโล้
แมวก็ชอบหมาก็ชอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตาหมาแมวนะคนก็กินนะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แจกขนม
เอาละ
ที่ให้ขนม เออพูดไม่เป็น นี่ตามมาเอาถึงบ้านเลยค่ะได้ไปแล้ว